วันนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนกล้องวงจรปิดจากระบบอนาล็อกให้มาเป็นกล้องวงจรปิดระบบดิจิตอลและแน่นอนหลายๆคนน่าจะสงสัยกันไอ้ระบบดิจิตอลกับระบบอนาล็อกเนี่ยมันต่างกันยังไงทำไมเราจะต้องมาเปลี่ยนกล้องวงจรปิดใหม่ทั้งๆที่ตัวเก่ามันก็สามารถดูภาพได้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังกันว่าอนาล็อกกับดิจิตอลข้อดีข้อเสียเนี่ยมันต่างกันยังไงครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันก่อนเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอพูดนิดนึงเลยว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีหลากหลายแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอนาล็อกในเรื่องของดิจิตอลและบ้านนี้ครับเขาทำการเปลี่ยนกล้องวงจรปิดใหม่ทั้งหมดอันนี้คือตัวเก่าที่เราไปรื้อมานะครับถามว่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมเราจะต้องเปลี่ยนนะครับเราจะเห็นว่าตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีในเรื่องของฟังก์ชัน motion detect บ้างแหละในเรื่องของ two way บ้างแหละแม้แต่ในเรื่องของการทำระบบ smart home ภายในบ้านนะครับเพราะเดี๋ยวนี้บ้านก็เลยเริ่มเป็นแบบ smart home กันแล้วมีอุปกรณ์ smart home อะไรต่างๆนะครับก็จะใช้เป็นระบบ Wi-Fi นะครับในระบบของอินเทอร์เน็ตตัวกล้องวงจรปิดก็เช่นเดียวกันเขาเริ่มเปลี่ยนมาเป็นระบบ ไอ พี เพราะว่าข้อดีมันมีเยอะมากๆนะครับอย่างบ้านหลังนี้ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหตุผลอย่างหนึ่งเลยที่เขาเปลี่ยนจากกล้องอนาล็อกเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลก็คือนี่ครับนี่คือตัวต้นเหตุเลยก็คืออะแดปเตอร์เสียบ่อยมากนะครับแน่นอนไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยมันจะต้องมีการใช้ไฟเลี้ยงนะครับระบบใหม่ก็มีเหมือนกันแต่การจ่ายไฟจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวที่เป็นระบบอนาล็อกเวลาเราจะเดินสายเนี่ยเราจะต้องเดินสายทั้งหมดสองเส้นด้วยกันจะเป็นสายตัว coax นะครับที่ส่งสัญญาณตัวภาพและก็มีอีกหนึ่งเส้นครับที่เอาไว้จ่ายไฟให้กับตัวกล้องนั่นเองนะครับซึ่งระบบตัวนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างโบราณมากเราใช้กันมาประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีแล้วก็ว่าได้นะครับเขามาเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เป็นตัว ไอ พี และนอกจากในเรื่องของตัวอะแดปเตอร์ที่ชอบเสียบ่อยนะครับมันก็ยังมีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นในเรื่องของเวลามีฝนตกฟ้าผ่าอะไรต่างๆสายที่มันเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะทำให้ภาพล่มสัญญาณล่มใช่ไหมระบบอะไรต่างๆเนี่ยเข้าได้ช้าเขาก็เลยรื้อเปลี่ยนนั่นเองนะครับแล้วก็กล้องตัวใหม่นี่เลยเป็นของทาง Uniarch นะครับวันนี้ที่เอามาติดจะมีความคมชัดมากกว่าจะมีตั้งแต่ความละเอียดสองล้านสี่ล้านพิกเซลให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คืออย่างที่หนึ่งแล้วก็ อย่างที่สองในเรื่องของระบบแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถืออันนี้คือแบบตอบโจทย์ได้ดีมากกว่าเดิมแล้วนะเราสามารถแบบดู detect ได้สามารถอัปเดตกล้องอะไรต่างๆได้ง่ายมากกว่าครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของข้อดีของกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบดิจิตอลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับข้อดีอย่างแรกเลยเนี่ยมีไมโครโฟนครับพวกกล้องพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่มีไมโครโฟนนะครับอันนี้คือความปลอดภัยอย่างที่หนึ่งที่มีเพิ่มขึ้นมาสำหรับตัวกล้องแบบดิจิตอลนะครับ
แต่พอเป็นในเรื่องของตัวระบบ ip camera มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าพอมาณปีนี้เนี่ย
อย่างที่สองครับในเรื่องของการเดินสายไฟบอกไปแล้ว ตัวกล้องดิจิตอลเราจะเดินสายไฟเพียงแค่ หนึ่ง เส้นเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นสายแลนเลย สายแลนที่เราใช้งานกับคอมพิวเตอร์ทั่วไปเนี่ย เพราะว่าตัวสายแลนเขาสามารถจ่ายไฟแบบ พี โอ อี ได้นะครับทำให้เราไม่ต้องใช้พวกอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆ พวกนี้ที่มันจะใช้งานไปครึ่งปีปีนึงเสีย เราสามารถใช้ตัว power supply จ่ายเข้าตัวกล่อง เอ็น วี อาร์ ได้เลยนะครับ ข้อดีข้อที่ สาม ครับ ความคมชัดสูง เชื่อไหมว่าในเรื่องของกล้องวงจรปิดที่มันมีความละเอียด สอง ล้าน สาม ล้านเนี่ยสองล้านในระบบอนาล็อกกับ สอง ล้านในระบบดิจิตอลเนี่ยความชัดไม่เท่ากันนะครับ ถ้าสมมติใครเคยใช้งานเนี่ย แล้วเรามาลองดูเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าความคมชัดต่างกันค่อนข้างมากพอสมควรเลย ตรงจุดนี้เนี่ยแหละครับที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มจะมาใช้งานกล้องวงจรปิดที่เป็นระบบดิจิตอลกันแล้วนะครับ และอีกเรื่องต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของระบบความเข้ากันได้ครับ กล้องอนาล็อกเนี่ยที่มันนิยมแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือ เราสามารถซื้อกล้องยี่ห้ออะไรก็ตามที เอาไปเสียบกับเครื่องอัดตัวไหนใช้งานได้หมด แต่พอเป็นในเรื่องของตัวระบบ ip camera เนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าพอมาณปีนี้เนี่ยครับตัวกล้อง ip camera เขาจะมีระบบที่เรียกว่า ONVIF เราจะสามารถใช้กล้องวงจรปิดยี่ห้ออะไรก็ได้อย่างเช่น ตัวนี้ใช้ Uniarch นะครับแล้วตัวเครื่องบันทึกเนี่ยเราอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นอะไรก็ได้ไปเสียบแล้วเปิดฟังก์ชันตัว ONVIF เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทันที อันนี้คือลบจุดอ่อนไปแล้วสำหรับในส่วนของตัวดิจิตอลครับ และข้อดีของตัวระบบดิจิตอลเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนะครับ ตัวกล้องแบบดิจิตอลการเดินสายอะไรต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างประหยัดสายมากกว่าในเรื่องของระบบอนาล็อกก็คือ นึกภาพไปถึงระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้าน เรามีเราเตอร์หนึ่งตัว เราต้องการลากสายขึ้นไปชั้น สอง เพื่อไปกระจายให้คอมพิวเตอร์ ห้า เครื่องเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายแลนทั้งหมด ห้า เส้นลากขึ้นมาข้างบน เราใช้สายแลนเพียงแค่ หนึ่ง เส้น แล้วไปต่อตัว switch hub นะครับเพื่อที่จะทำการต่อตัวกล้องเนี่ยห้าตัวได้โดยการใช้สายแลนเพียงเส้นเดียวในการเข้าเครื่อง เอ็น วี อาร์ นะครับ อันนี้แหละเป็นข้อดีข้อเด่นของตัวกล้องวงจรปิดแบบดิจิตอลเลยครับ ก็เอาเป็นว่าพูดไปเยอะแล้วนะครับ แน่นอนรุ่นใหม่กว่าย่อมดีกว่า เดี๋ยวเราไปลองดูพี่ช่างกันดีกว่าครับ เปลี่ยนจากกล้องตัวเก่าเป็นตัวใหม่ เขาทำยังไงกันบ้างไป อ่ะก็ตอนนี้เขากำลังถอดหรือเปลี่ยนกันอยู่ อันนี้คือกล้องตัวเก่านะครับ อันนี้ผมถามพี่นิดนึง
ครับผม
เราเปลี่ยนกล้องเนี้ยต้องเดินสายใหม่หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือหนึ่งอย่างเลยที่ใครจะเปลี่ยนจากกล้องระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลพอเป็นตัวใหม่ปุ๊บก็คือสายแลนหนึ่งเส้น
ครับ
เดินได้เลยทันที
ใช่ครับ
โอเค นี่เขากำลังติดตั้งอยู่นะครับกำลังเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวรอเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวแอปพลิเคชันกันดูว่าไอ้กล้องวงจรปิดรุ่นใหม่เนี่ยมันมีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวสายแลนที่พี่เขาลากใหม่เลยนะครับ ก็เป็นสายแลน Cat หก สายอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปนี่แหละครับในการใช้งาน ก็ตอนนี้นะครับช่างทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านนี้เปลี่ยนไปทั้งหมด แปด ตัวด้วยกันนะครับ จะมีติดตั้งรอบบ้านเนี่ยห้าตัว แล้วก็ภายในบ้านอีก สาม ตัวนะครับ แบ่งเป็นชั้นล่าง สอง ข้างบน หนึ่ง อันนี้ผมบอกก่อนเลย ใครที่เคยใช้งานพวกกล้อง ip camera สมัยก่อนเนี่ย เราจะต้องมานั่งเซต ไอ พี เราต้องมานั่งเซตกำหนดค่า เราต้องมานั่งนู้นนี้นั้น ตัวกล้องวงจรปิดแบบดิจิตอลตัวใหม่เนี่ยจริงๆมันมีฟังก์ชันใหม่แล้วนะ เป็นแบบ plug and play เลยคือไม่ต้อง set up อะไรทั้งสิ้นครับทำเหมือน Analog ก็คือเข้าหัวสายแลนเสียบเข้าเครื่อง เอ็น วี อาร์ เสียบเข้ากับกล้องสามารถทำงานได้ทันทีนะครับ แค่ format hard disk พร้อมใช้งานอันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายสะดวกใครที่แบบอยากจะซื้อไปติดตั้งเอง เพราะเดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดแบบดิจิตอลเนี่ยตัวหนึ่งตกแค่พันกว่าบาทเองนะครับ แล้วถ้าสมมุติเราเอาไปใช้เป็นแบบระบบเซตใหญ่เงี้ยเราซื้อ เอ็น วี อาร์ ตัวหนึ่งที่เป็นแปด Channel พร้อมกับตัวกล้องเพิ่มตัวละพันกว่าบาท อยู่ในงบประมาณหมื่นกว่า สองหมื่น อยู่ในช่วงแค่นี้นะครับ ถือว่าติดตั้งง่ายแล้วก็ค่อนข้าง save cost save งบนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จ format hard disk เดี๋ยวเรามาลองดูในแอปพลิเคชันว่ามีอะไรเล่นบ้าง อ่ะก็ตอนนี้นะครับช่างทำการเปลี่ยนกล้องใหม่ทั้งหมดแล้วก็เดินระบบสายใหม่หมดนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยใครที่จะเปลี่ยนจากอนาล็อกมาดิจิตอลเนี่ยอาจจะเหนื่อยแล้วก็ปวดหัวในเรื่องของการรื้อสายนะครับ แต่ผมบอกได้เลยถ้าสมมติใครเคยติดตั้งที่มันเป็นตัวอนาล็อกอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนเป็นตัวดิจิตอลจะค่อนข้างง่ายนิดนึง เพราะว่าอนาล็อกมันต้องเดิน หนึ่ง กล้อง สอง เส้น แต่ดิจิตอลเดินเส้นเดียวนะครับ ท่อเดิมเนี่ยยังไงก็ใช้ได้ ซึ่งอันนี้ช่างเขาทำการรื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกล่อง เอ็น วี อาร์ นะครับ ก็ ใช้เป็นของทาง Uniarch นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบแบบรองรับสี่กล้อง รองรับ แปด กล้อง รองรับ สิบหก กล้อง ขึ้นอยู่กับงบประมาณ แล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดบ้านว่าจะติดเท่าไหร่นะครับ อย่างบ้านที่ผมมาเนี่ยก็จะเป็น แปด ตัวด้วยกัน ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เราจะเห็นตามห้องตามอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็นี่ถ้าเราดูดีๆ ตรงนี้ไม่มีคนเดิน มันก็จะไม่มีสัญลักษณ์รูปคนนะครับ แต่ถ้าตรงนี้มีคนเนี่ย มันก็จะมีการ detect นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันสำหรับตัว เอ็น วี อาร์ ที่เขาสามารถ set detect อะไรต่างๆได้ แต่มันมีความเจ๋งอยู่หนึ่งอย่างครับ เราสามารถเปิดระบบตีกรอบได้นะครับเนี่ย อย่างตรงนี้เนี่ยผมเชื่อได้ว่าห้องเนี้ยเรา set up เสร็จครั้งเดียว คงไม่มีใครมานั่งดูใช่ไหมครับ ยุคนี้ยุคโทรศัพท์มือถือแล้ว ผมจะใช้ตัวมือถือครับ กดเข้าไปครับปั๊บ อยากจะเล่นอะไรต่างๆ ดูสดนะครับ นี่อ่าเนี่ยผมก็จะเลื่อนดูกล้องต่างๆ จะไปดูจุดอับของบ้านอยู่หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของบริเวณศาลพระภูมิข้างบ้านนะครับ เป็นจุดที่โจรน่าจะปีนบ่อยมากที่สุดนะครับ และถ้าสมมุติโจรปีนเนี่ยเราอยากจะรู้ทันท่วงที เราสามารถเปิดในเรื่องของ noti ได้นะครับ ก็เข้ามาที่ตัว device config นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของตัว วี ซี เอ นะครับ นี่ วี ซี เอ detection นะครับ เข้าไปปุ๊บเนี่ย ตรงนี้เราสามารถเปิดระบบการ detect ได้นะครับ เข้ามาพื้นที่การตรวจสอบปุ๊บ ตีกรอบได้เลยครับ นี่จะเป็นกรอบง่ายๆ เราสามารถใช้นิ้วลากอะไรต่างๆ พอเราทำการลาก พอเราทำการเซตเสร็จนะครับ ถ้าตรงนี้มีใครแบบว่าปีนเข้ามานะครับ อย่างแรกเลยมันจะมีตัว noti เด้งเข้ามาในโทรศัพท์มือถือครับ พอเด้งเสร็จปุ๊บ เรากดเข้าไปเนี่ย แล้วลองไปดูในส่วนของตัวคลิปนะครับ มันจะมีคลิปสั้นที่แบบช่วงที่ noti ตอนนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น เราก็จะเห็นเลยว่า เฮ้ย เวลานี้มันมีคนปีนเข้ามา เราจะรู้เรียกว่าเร็วมากยิ่งขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้แบบของในบ้านหาย แล้วค่อยมาดูกล้อง อันนี้เราจะรู้ทันทีเลย เราก็อาจจะรีบโทรบอกคนที่บ้าน อาจจะรีบโทรบอกตำรวจอะไรต่างๆ ให้เข้ามาดู นี่คือข้อดีนะครับของพวกกล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ๆเลยครับ และมีอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่กล้องวงจรปิดรุ่นใหม่ๆเนี่ยข้อดีเลยก็คือถ้าเราเรียกช่างมาติดตั้งอะไรต่างๆ เสร็จแล้ว แล้วเราอยากจะ service มีเฟิร์มแวร์อัปเกรดอะไรต่างๆเนี่ยไม่ต้องเรียกช่างแล้ว อันนี้คือ save cost ไปนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีปัญหานู้นนี้นั่นทีต้องเรียกช่างใช่ไหมแต่ยุคนี้ครับเขามีการอัปเดตผ่านคลาวด์ได้เลยนะครับ และเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำผ่านตัว เอ็น วี อาร์ ตัวนี้ เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือได้เลยเนี่ยเข้าไปในส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของตัวอุปกรณ์นี่อุปกรณ์ของฉันนะครับ เราจะเจอเลยอัปเกรด พี ทู พี นะครับ อันนี้คือเจ๋งมากก็คือเราสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องเนี่ยทุกอุปกรณ์ทีเดียวได้เลยนะครับเนี่ยติ๊กเลือกไปเลยว่ามีกี่ตัวบ้างนะครับ แล้วก็เริ่มทำการอัปเดตนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการอัพเฟิร์มแวร์ของตัวกล้องทั้งหมด กล้องเนี่ยมันอาจจะมี bug แบบการปรับแสงไม่ดีบ้าง หรือว่าในเรื่องของการเก็บไมค์อะไรต่างๆไม่ดี ถ้าเขามีเฟิร์มแวร์ใหม่ออกมาเนี่ยเราก็สามารถอัปเดตได้ตลอด อันนี้คือข้อดีของกล้องแบบดิจิตอลนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาขอสรุปในเรื่องของตัวกล้องแบบอนาล็อกกับดิจิตอลเลยละกันนะครับ ผมพูดง่ายๆ ถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากจะติดตั้งกล้องวงจรปิดกับบ้านใหม่นะครับ หรือว่ากับคอนโด หรือว่ากับที่ไหนก็ตามแต่เนี่ยเอาตรงๆปีนี้แล้วแนะนำให้เป็นแบบดิจิตอลดีกว่า เราสามารถต่อยอดได้ เราสามารถเพิ่มอุปกรณ์อะไรต่างๆ ได้สะดวกกว่า แล้วก็สามารถอัปเกรดระบบอะไรต่างๆ ได้ง่ายมากกว่าในรูปแบบของอนาล็อกนะครับ แล้วก็ตัวสายไฟเนี่ยอย่างที่บอกไปเดินสายแลนเส้นเดียวคือจบสะดวกนะครับ อย่างบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นตัวกล้องของทาง Uniarch นะครับ ซึ่งของ Uniarch เองเนี่ยเขาก็จะมีกล้องที่เป็นทั้งรูปแบบ bullet ตัวนี้นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีในส่วนของตัวไมโครโฟน เราสามารถเก็บเสียงได้นะครับ อย่างที่บอกถ้าโจรเข้ามาเงี้ยเราก็รู้ด้วยว่าโจรคุยอะไรกันใช่ไหมหรือถ้าสมมติอยากจะติดตั้งมาในบ้านแบบนี้ดูไม่สวย ก็จะมีในรูปแบบที่เป็นตัวโดมครับนี่ตัวโดมสามารถติดตั้งแล้วก็ปรับมุมกล้องได้นะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวฝาครอบเอาไว้ ป้องกันคนมาแอบเปลี่ยนมุมเปลี่ยนภาพ อันนี้ถ้าสมมติอยากจะเปลี่ยนมุมเปลี่ยนภาพต้องแกะออกมาเลย และที่สำคัญอันนี้เราสามารถไปติดตั้งนอกบ้านได้ทั้งคู่นะครับกันน้ำกันฝน ไอ พี หกเจ็ด ได้แบบสบายๆนะครับ และในเรื่องของการกระแทกการตีแน่นอนกล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าเราดูตามข่าวเนี่ยโอ้โหโดนคนตีบ้างโดนกระแทกบ้าง หรือต้นไม้หล่นใส่ พวกนี้รองรับการกระแทกได้เป็นอย่างดีนะครับผมมีลองแบบเทสทดสอบโยนอะไรเงี้ยจุ่มน้ำอันนี้ถือว่าผ่านมาตรฐานได้ง่ายๆหนึ่งสองสาม โคตรแข็งอะ แข็งจริงปวดมือแล้วเนี่ย แน่ อีกอย่างหนึ่งแบรนด์นี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นกับ Uniarch นะครับไม่ต้องกลัวนะคือแบรนด์นี้นะครับ Uniarch เนี่ยเขาเป็นแบรนด์อันดับสี่ของโลกนะครับเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าอยู่ tier กลางๆนะครับเน้นราคาประหยัดแต่ว่ายังได้ฟังก์ชันที่เรียกว่าจัดเต็มนะครับถ้าใครเกิดอย่างแบบไม่มั่นใจในตัวแบรนด์ของ Uniarch เนี่ยอันนี้ผมอยากจะบอกก่อนเลยว่าคนที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยเป็นบริษัท Digital Focus นะครับซึ่งบริษัทนี้เนี่ยเขาก่อตั้งมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง มากกว่า สิบหก ปีแถมได้รับรางวัลตัว Asia Business Award ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับเรียกได้ว่ากล้องวงจรปิดที่ขายในประเทศไทยพวกแบรนด์ดังๆแบรนด์ใหญ่ๆที่ขายในไทยอยู่เนี่ยแทบจะทุกแบรนด์บริษัท Digital Focus เป็นคนนำเข้านะครับและบริษัทนี้เนี่ยเขายังมีในเรื่องของ service หลังการขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคลมเรื่องของการซ่อมนะครับตรงเนี้ยทีมช่างเนี่ยได้ผ่านการอบรมทั้งหมดนะครับมีตัวแทนจำหน่ายมากมายทั่วประเทศนะครับอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามั่นใจได้แน่นอนถ้าสมมติใครที่แบบว่าอยากจะใช้กล้องวงจรปิดของทาง Uniarch นะครับและนอกเหนือจากนี้นะครับจริงๆ Digital Focus เนี่ยเขาก็ยังนำเข้าในเรื่องของตัวระบบ Smart Home นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบลิงก์ทั้งบ้านนะครับแบบสแกนปลายนิ้วมือปุ๊บเนี่ยโอ้โหเปิดไฟทั้งห้องเลยนะครับหรือว่าจะเปิดประตูห้องอีกหนึ่งห้องเปิดปั๊บออกมาเนี่ยแอร์ทำงานไฟติดทั้งห้องไฟติดทั้งหลังอันเนี้ยเขาก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับใครที่แบบว่าอยากจะทำบ้านเป็น smart home เนี่ยอันเนี้ยสามารถติดต่อ Digital Focus ไปได้ด้วยนะครับ ก็ฝากกันเอาไว้ครับสำหรับกล้องวงจรปิดจากทาง Uniarch นะครับระบบดิจิตอลแล้วยุคนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ผมแนะนำใช้กล้องวงจรปิดรูปแบบใหม่ดีกว่าปลอดภัยกว่ามีการเข้ารหัสความคมชัดสูงแถมต่อยอดได้ครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ